ออกออกกำลังกายในหมู่บ้านก่อนนะ ดูดิ ดูนี่เครื่องอะไรอ่ะ
เครื่องอะไรก็ไม่รู้
โอ้โห ดูคนนี้สิ โชเชปูฮะโอ้โห
สามเกลอแฟมิลี่ พ่อวิ่งมาเลย
เช้านี้จะไปที่ไหนกัน
จะไป ใส่บาตรที่หน้าหมู่บ้านนะคะทุกคนบ้า อากาศดีมากนี่เราจะไปเลยนะเดี๋ยวเราไปนี้ของเรานะ
พระกลับไปแล้วเรียบร้อย
ไปมาแล้วข้างหลังก็แม่ไปวิ่งหลัง
นี่ฮะ
รอพระมา
<coughs> ตอนนี้มารอใส่บาตร
อยู่ซอยเปิดไทยๆ ขึ้นเลยพ่อมาได้เลยนี้ขึ้นเลย
ครับ เออ ดูอะไร
พ่อถ่ายเนี่ย
ฮะ เรามาใส่บาตรเอาแมสเราก่อนแล้วไม่มีคนเลยลูก
พระเอาค่ะพระ พระ
พระเดี๋ยวมาลูก ตอนนี้ระหว่างรอใส่บาตรออกออกกำลังกายในหมู่บ้านก่อนนะ ดูดิ ดูนี่เครื่องอะไรอ่ะ
เครื่องอะไรก็ไม่รู้
โอ้โห ดูคนนี้สิ โชเชปูฮะโอ้โห ดีอ่ะ โอ้ระวังนะลูก โอ้โห แรงจังเครื่องนี้ อันเนี้ย คนนี้ อันนู้นนะช้าชิช้า โอ้โห ได้อะไรลูก แบบนั้นได้อะไรคะ โอ้โหได้กล้ามเนื้อมากๆเลยดูดิ
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้โห กล้ามเนื้ออะไรไม่รู้นะ เต้นเป็นจิงโจ้เลย อืม โห มีเครื่องออกกำลังกายหลายอย่างเลย นี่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 
โอ้ย
แต่ออกไประทึกไปนะครับ เพราะว่ามีป่าด้วย
ว้าวว้าว
นี่นะ อุดมสมบูรณ์นะ ดูมีกล้วยด้วยดูดิ
ทำไมอันนี้มันลื่นจัง
เนี่ยมีกล้วยด้วยดูดิ
อยากเล่นอ่ะ
เนี่ยมีกล้วยด้วย
เป็นแปลกอีกแล้ว เดี๋ยวพาไปดูนี่
ไหน
เพราะว่าลาเราจะกดลงไปมันจะ
อะไรนะลูกโอ้โหเดียเดียเดียลองดิลองดิ
มันจะแบบปวดขามากแต่พอเด้งออกมามันได้
ลองดิมีแรงเปล่า ดูดิ มีแรงไหม
มี
อึ๊บ
สุด
อึ๊บ
ได้สุดเลย
อ่ะอึ๊บ
ในข้างดึงดิ
อึ๊บ โอ้โหเครื่องเล่นเอ้ยดูดิ อืมอึ๊บ
ไปซื้อร้านตักค่ะ
ที่ได้เล่นไหนอะ
เฮ้ยขอลองเล่นบ้างเลย
ฮะ
เฮ้ยระวังหนีคะ โหเมื่อกี้ปวดหลังมาก
นี่เรามาดูหัวปีกันต่อ อันนี้นะเนี่ยดูดิทุกคนโอ้โห
หัวปีออกมาก่อนจะเป็นกล้วยใช่ไหม
ใช่เนี่ยลูกเนี่ยหัวใหญ่ด้วยดูดูดิ
อุ้ยหมดขึ้น
อืม ไม่ใช่
ฮะ มันดูนี่ แล้วของเล่นแปลก
อันไหน ไหนมีอะไรบ้าง
มันเล่นยังไงก่อน อ๋อ อันนี้นั่งอยู่ซิวสบายก่อนนะหนูไม่ถึง
อัน เอออย่างนั้นแหละนั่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 นแหละถูกต้องเอาเดี๋ยวไม่ถึงเออระวังลูกระวังไม่ได้ลูกต้องระวังระวังช้าช้าไอ้ด้าดูดิดูไอเดียดิอืม
อ๋อ นี่เขาทำยังไง
อืม
นี่
โหเป็นไงบ้างลูกเหนื่อยเลยไหม เอาแมสออกก่อนนะนะไม่มีคนเลย อืม อืม เป็นไงบ้าง คนนี้
เมื่อย
อืม อืมน่ะ
น้องมาแล้ว ถึงสุดเลยอ่ะ น้องไปซื้อแล้วตามมาเหรอแม่เตรียมตังมาเหรอ
ไหนทำอะไรมา
กิน ป้าตาเปิด
พระยังไม่มานะตอนนี้
แม่ค่ะ
อะไรนะลูก
เจ็ด
ไม่แพง
น้ำขวดใหญ่อยู่นี่นะ ถือว่าแพงถูก
นี่
ถ้าแพงก็สิบบาท
ใช่
แม่พี่กินมากอ่ะเดี๋ยวเอาแม่
เอ๊ะ
โอ้ย
ตัดไม่ได้เหรอ
ได้ไม่มีใคร
มึงเอ๊ะบึ้งบึ้งเอ๊ะเอ๊ะมันไม่หัน
อืม
แม่ก็อยากถืออ่ะ
อะไรวะ
ตอนนี้
อะไรวะ
ก็รอพระอยู่นะยังไม่มาเลย
อะไรนะนะออย
เราเปลี่ยนที่มารอพระอยู่ทางด้านนี้แล้วนะทุกคน เนี่ยทางรถกับข้าวเยอะๆด้วยหมู่บ้านเรา ไปไหนคะเนี่ย
ต้องไปซ้อมซ้อมที่
ฮะ ไม่ไปครับตรงนี้แหละเดี๋ยวรถชน
จ้องจึง
มาแล้วพระท่านมาแล้วพระท่านมาแล้ว
ทำอะไรแม่
นี่นะ เราจะมาใส่บาตรกันพระเก้ารูปนะครับผม ใช่ นี่ อ่า มามามาลูกไป
ไปตรงไหน
ไป
มาทางนี้ลูกเด็กๆมาทางนี้
ใส่ได้เลย
ใช่ใช่ใช่ไปเลย
แม่ใส่องค์นึงหนูก็ใส่องค์นึง
แม่ใส่
มาเด็กๆมาลูก
มา
จับไม่เดี๋ยวหนูใส่นี่นะเอาจับแขนกันก็ได้จับแขน จับมือกันก็ได้ อ่าเราจับแขนน้องก็ได้
นี่นี่ใส่นี่ใส่ให้ป้าให้หลวงตาก่อน
สาธุหนูใส่ซองยังคะ
ใส่ไปแล้ว
อ่า ไปจับตรงนี้แหละอ่ะ
ได้ลูกอ่ะ เดี๋ยวใส่ลูก
อืม ครับ
โอ้ยค่ะอ่าหนึ่งสามโอ้ยพี่เดียใส่ก่อนค่ะ คือขออนุญาตสองสาม ลืมขออนุญาต
มาพี่ด้า
คนร้อนมาก
เป็นไงฮะ เป็นไงฮะเรียบร้อยทำอะไรไปใส่บาตรพระให้พรแล้วอ่า ปิดคลิปเลย
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้คลิปใหม่ๆจากพวกเรา samkerfamily นะคะบ๊ายบาย